สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Mom Variety นะคะ โห แอนก็หายไปนานเลยนะคะ กับในโหมดการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าตัวแอนเองเนี่ย พอหลังจากที่ทำคอร์ส Diastasis Recti นะคะ รักษากล้ามเนื้อหน้าท้องแยกให้แม่ๆหลังคลอดทุกคนนะคะ สามารถเข้ามาดูคลิปแอน แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook ของแอนนะคะ เพื่อดูตารางการออกว่า เฮ้ย เราจะต้องออกคลิปไหนคลิปไหนเนี่ย แอนก็ห่างหายไปนานเลยนะ คือตั้งใจว่าจะทำคลิปออกกำลังกายให้แบบเป็นคอร์สใหม่ แต่ว่าด้วยความที่ภาระหน้าที่อะค่ะ แอนก็ต้องวุ่นกับลูกเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือย้ายที่อยู่มาอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วเราก็ดูลูกคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีงานประกวด มีงานเดินสายนู่นนี่นั่น มันก็เลยทำให้เราอะห่างหายไปจาก YouTube ด้วย แล้วก็ช่องทาง TikTok แอนอะก็ไปเล่น TikTok อยู่เหมือนกัน ก็คือตรงนั้นแอนจะเล่นในเรื่องของการสอนภาษานะคะ แล้วก็เรื่องของการพูดถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนนะคะ ก็ขอโทษมากๆเลย เพราะว่าแบบห่างหายไปนานมาก แต่ว่า เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ แอนได้รับเชิญไปร่วมงาน YouTube ประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็น YouTube Partner Day 2023 นะคะ ก็ทำให้แอนรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องแบบ comeback มาที่ช่องของฉันแล้วแหละ ก็วันนี้นะคะ แอนก็จะมาพูดถึงวิธีการออกกำลังกายแบบ HIIT นะคะ ให้ถูกวิธี ซึ่งการออกกำลังกายแบบ HIIT ให้ถูกวิธีเนี่ยนะคะ จะต้องทำยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะเราจะเห็นเวลาเราเปิด ช่องออกกำลังกายใน YouTube อย่างเงี้ย เราจะเห็นแบบเยอะมากเลยว่า เฮ้ย HIIT 30 นาที HIIT 40 นาที บางอันก็ HIIT แบบ 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วว่าอันนั้นมันไม่ใช่ HIIT เพราะว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT นะคะ มันไม่ได้ใช้เวลานานเท่ากับการที่เราต้องออก cardio การออก cardio เนี่ย มันจะออก30 นาทีขึ้นไปเนาะ แต่ว่า HIIT นะคะ ถ้าจะถูกวิธีตามหลักจริงๆนะ ก็คือประมาณ 15-20 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เน้นในเรื่องของการเพิ่ม ความแข็งแรงของหัวใจ หรือว่าความฟิตของร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ แค่ 15 นาทีก็พอ แต่ถ้าใครที่ต้องการที่จะ burn ไขมันนะคะ แล้วก็พัฒนาส่วนอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของให้ร่างกายหลั่ง growth hormone หรือว่าลด น้ำตาลในเลือด หรือลดไขมันให้มันมี after burn effect อะค่ะ ไปอีก 48 ชั่วโมงนะคะ ลืม 48 ชั่วโมง จะพูดนาที 48 ชั่วโมงเนี่ย ก็คือให้ออก HIIT 20 นาทีขึ้นไปนะคะ โดยคลิปนี้แอนจะมาบอกอย่างละเอียดนะคะว่าใครควรออกหรือไม่ควรออก หรือว่าต้องมีข้อปฏิบัติยังไง หรือว่าข้อระวังยังไงนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ย แต่ละประเภทเนาะ เราก็ควรที่จะต้องรู้หลักด้วยว่า วิธีที่ถูกต้องควรทำยังไงนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมายของเราให้เร็วขึ้นนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราแบบ ไม่รู้อ่ะมันเป็นการที่เราต้องเสียเวลาเนาะแล้วก็เสียความทุ่มเทของเราอะค่ะแล้วก็ทีเนี้ยพอเราไม่เห็นผลนะเราก็จะ ยอมแพ้ไปก่อนแล้วมันก็ทำให้เราแบบ ไม่ผอมสักทีอะประมาณนั้นนะคะคือจากตัวแอนเองเนี่ยแอน คลอดลูกมาเนาะหลังคลอดอะก็ประมาณ73น้ำหนัก73นะคะคลอดลูกคนที่2แล้วหลังจากนั้นแอนก็ลองการแบบ ลองการลดความอ้วนแบบทางลัดอะค่ะก็คือไม่ได้ชอบออกกำลังกายนะคือแอนก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปเนี่ยแหละแต่ว่าทีเนี้ยมันไม่ได้ผลไม่ว่าจะเป็นการแบบกินโปรตีนแทนมื้ออาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วเราก็มาเข้าใจว่าเฮ้ยเราก็ต้องมาออกกำลังกายอยู่ดีแต่ว่าเดี๋ยวไว้เราไปแบบเมาท์มอยกันในคลิปอื่นแต่ในคลิปนี้แอนจะมาบอกสรุปนะคะวิธีการออกกำลังกายแบบ HIIT ให้ถูกวิธีเอาข้อระวังก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่เป็นคุณแม่หลังคลอดแล้ว ยังไม่ได้แบบเช็คว่าตัวเองมีปัญหากล้ามเนื้อหน้าท้องแยกหรือว่าใครที่มีปัญหากล้ามเนื้อหน้าท้องแยกอยู่อย่างเงี้ยนะคะให้ไปดูคลิปแอนนะคะ แอนจะมีวิธีเช็คแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบเป็นนะคะให้เรารักษาตัวเองก่อนแล้วเราค่อยมา burn ไขมันนะคะในเรื่องของการทำให้ผอมลงอีกทีนึงเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับระบบภายในนะคะมันจะมีหลายคนมากเลยที่มีปัญหาว่าเฮ้ยทำไมแบบตัวฉันผอมแล้วแต่หน้าท้องอ่ะมันเหมือนกับมันป่องหรือว่าเวลาที่เราแพลงอะค่ะหรือว่าเราคว่ำอ่ะเราจะมองเห็นแบบเนื้อตรงหน้าท้องอ่ะมันย้วยแล้วมันแบบกองออกมาอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นนะคือสาเหตุของการที่เราไม่ได้รักษากล้ามเนื้อหน้าท้องภายในร่างกายของเรานะคะมันทำให้หน้าท้องอ่ะมันไม่แบนราบมันก็จะไปกองอยู่ตรงนั้นนะคะก็โอเคใครไม่ควรออกนะคะ HIIT เนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายที่เราใช้เวลาสั้นๆแต่ว่าเราอ่ะใส่สุดแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละท่าเนี่ยเขาจะมีท่าที่มันค่อนข้างที่จะ high impact นะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเข่าข้อเข่า หรือว่า มีน้ำหนักตัวที่มากนะคะแล้วก็คุณแม่หลังคลอดที่มีปัญหากล้ามเนื้อหน้าท้องแยกเนี้ยคือคุณอย่าเพิ่งออกตรงนี้เพราะว่า ไม่งั้นน่ะเราการมันจะแบบว่าถ้าท่าที่ high impact อะค่ะมันจะมีการ jumping เยอะ กระโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยโลดเต้นเยอะถ้าเกิดว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นแบบเนี้ยถามว่าถ้ายังไม่มีปัญหาหัวเข่ามันจะเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่น้ำหนักตัวเราเยอะพอน้ำหนักตัวเราเยอะนะคะแล้วเรากระโดดกระโดดบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปทำให้ข้อเข่าเสื่อมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปแอนก็จะมาบอกว่าอายุเท่าไหร่นะคะควรจะออกกำลังกายแบบไหนนะคะโอเคกลับมาที่ HIIT กันต่อเดี๋ยวไปไม่ถึงไหนนะอ่ะฮะ บอกข้อห้ามไปแล้วว่าใครยังไม่ควรเล่นนะคะแล้วก็การออกที่ถูกวิธีเนี่ย ควรเป็นยังไง การออก HIIT อย่างถูกวิธีนะคะเราควรที่จะ ออก 30 วินาที ฟังถูกต้องค่ะ 30 วินาทีเท่านั้น แต่คุณจะต้องใส่สุดแรง สมมุติว่าถ้าคุณวิ่งอย่างเงี้ย คุณก็ต้องวิ่งให้เร็ว วิ่งเร็ว 30 วินาที แล้วคุณก็จะหยุดพักประมาณ 90 วิ หรือว่าประมาณ 1 นาทีครึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ฟิตแค่ไหน แต่คุณจะต้องให้เวลาร่างกายของคุณนะคะ recover ประมาณ 1 นาทีครึ่ง ก่อนที่คุณจะไปใส่สุดแรงอีก 30 วินาทีนะคะ ไม่งั้นน่ะ การที่เรา เพราะว่ามันเป็นการที่แบบออกกำลังกายอย่างหนัก แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ให้ร่างกาย recover ในเวลาที่ยาวกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เราจะบาดเจ็บได้กล้ามเนื้อเราจะบาดเจ็บนะคะ เพราะการออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักมาก ข้อดีของการออก HIIT นะคะ ก็คือว่า จะทำให้เราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ เพราะว่ามันทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่ง growth hormone นะคะ ซึ่งเวลาที่เรานอนหลับนะ เพราะฉะนั้นคือคุณออกกำลังกายแล้วคุณก็ต้องนอนดีด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็น น้ำตาลในเลือดสูง หรือว่า เป็นในเรื่องของอยากให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงนะคะ การออก HIIT เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่แอนชอบมากที่สุดเลยก็คือว่าตัวแอนเองด้วยความที่เป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ เราอะค่ะต้องแข็งแรงอยู่เสมอ เพราะว่าเราเป็น single mom เราเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ และเราเป็นตัวหลักในการดูแลลูก แอนไม่ต้องการที่จะให้ตัวเองป่วย แล้วเราต้อง รบกวนให้คนอื่นมาดูแลลูกเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนก็เลย ออกกำลังกายแบบ HIIT แล้วก็ด้วยความที่ว่าอุปสรรคของเราอะ เป็นคนที่ มีเวลาน้อยนะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่อยากป่วย เราก็ต้องแบ่งเวลามาดูแลตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบ HIIT เนี่ยเขาก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกัน ก็คือว่า หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหในเมื่อมันแบบดีขนาดนั้นน่ะ เราก็ออกทุกวันไปเลยสิ จริงๆแล้วการออกแบบ HIIT เนี่ยมันไม่ควรที่จะออกทุกวัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นการใช้งานร่างกายหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะ เราควรจะออก HIIT อาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้ง และ 2-3 ครั้งเนี่ยไม่ควรที่จะทำติดกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการออก HIIT เนี่ยนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะมีการเขาเรียกว่า after burn effect after burn effect เนี่ยเขาจะเผาผลาญไขมันนะคะ ไปอีก 48 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เราให้ร่างกายของเราเนี่ย recover ไปด้วยนะคะ ให้เขาฟื้นฟูค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราอาจจะออกวันเว้นวันนะคะ หรือไม่ก็อย่างตัวแอนเองเงี้ย แอนจะออก สมมติแอนออกวันจันทร์เนาะ วันพุธแอนก็จะออก แล้วก็วันศุกร์แอนก็จะออก หรือว่าอาจจะเป็นวันจันทร์ แล้วก็อีกทีนึงวันพฤหัสก็ได้ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ อันนี้เป็นแบบรวบรัดที่สุดนะคะ ก็คืออย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ไขมันเนี่ยมัน burn นะคะ จากการเล่น HIIT เนี่ยเราควรที่จะให้ เวลานะคะในการออกประมาณ 20 นาทีค่ะ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ leave comment ไว้ให้แอนได้นะคะ แล้วก็แอนก็จะมาตอบค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ